สวัสดีครับมาพบกับพี่ปุ๊บูมารงอ, ouais. อยุธยากันอีกเช่นเคยนะครับเด right, ี๋ยววันนี้พี่ปุ๊จะมาสอนเทคนิคการจับบูมารงแบบง่ายๆนะครับวิธีการจับอย่างไรวิธีการจับนี้นะครับครอบคลุมได้ทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่3ามขาจิ๋วนะครับจนถึงรุ่นมินิรุ่นใหญ่นะครับรุ่นโปรนะครับที่ระยะไกลการจับแบบเดียวกันทุกตัวเลยนะครับชมคลิปการสอนการจับการคว้างกันเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหม,มัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมลงมาให้ติดหลังมือเลยครับหักข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับถ้าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนกว้างนะครับจับลุ่มๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกลุ่มๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เพาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สบัดให้ขหมูลรอบตัวเองเยอะการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมแมลงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่ากว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ